อีกด้านหนึ่งก็คือเห็นบอกว่าแบบก็เขาก็ช่วยเรามากในมุมของการที่ ถ้าพูดตรงๆก็คือในมุมของความเป็นโรคซึมเศร้าของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ก็คือพอเวลาเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยเราจะอ่อนแอไม่ได้ ถ้าอ่อนแอปุ๊บคือโมจะแยกตัวเลยโมจะไปอ่อนแอต่อหน้าลูกแล้วโมจะรู้สึกว่าเด็กจะได้รับพลังลบตรงนี้เยอะมากค่ะถ้าโมไปเป็นอาการแย่ๆไปเป็นใกล้ๆลูกเนี่ยโมจะพยายาม เอาตัวออกห่างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่ใกล้กันเนี่ยโมจะพยายามทำตัวให้เป็นเด็กอายุเท่าเขาเพื่อให้เขารู้สึกไว้ใจเรามากที่สุด
อัปเดตนิดนึงไหมเรื่องอาการซึมเศร้าของเราในตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โมว่าโม 90% แล้วนะคะ จากที่เมื่อก่อนโมให้เลยว่าชีวิตปกติของโมมีแค่ 30% ที่เหลือคือนอนจมอยู่กับฟูกข้างข้างตู้เย็น
อืม อืมนอน
ไม่กินข้าวไม่อาบน้ำ
เรียกว่านอนจมเลยเหรอ
นอนจม ก็จะฆ่าตัวตายให้ได้อะค่ะ
ไม่ขยับตัวเลย
ไม่แทบไม่ขยับหยิบใกล้ๆก็มีแล้วสายชาร์จโทรศัพท์ iPad ข้างๆก็ตู้เย็นโต๊ะกินข้าวแมวแม่บ้านก็คอยเอา อาหารมาให้
อืม
เพื่อนๆก็คอยเที่ยวมาดู
ตอนนี้
เป็นปีนะคะต้องให้เพื่อนเนี่ยมาดูทุกวันเป็นปีสลับเวรกันว่ามันยังอยู่ไหม
ประกอบกับทานยา
ใช่
ใช
ด้วยใช่ไหมคะ
่
แต่ว่าในตอนนั้นน่ะเรายอมรับการเป็นโรคซึมเศร้าของตัวเองไหม
โมยอมรับมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะโมเป็นคนแรกๆเลยที่ออกมาพูดว่าโมเป็นโรคซึมเศร้าในวงการนะ
ซึ่งเราอยู่ภายใต้การดูแลของหมอไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดเราอยู่ภายใต้การดูแลของหมอมาโดยตลอดกินยาไหม
ใช่ ใช่ กินค่ะ
แต่ก็
มีทั้งทานยามีทั้งจิตแพทย์บำบัดส่วนตัวก็มีค่ะ
ยังมีชีวิตปกติแค่ 30% หรอ
ถ้าช่วงนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เลิกกับแฟนคนก่อน แล้วก็คุณพ่อป่วยมาก แล้วโมอ่ะไม่เคยเห็นโมจินตนาการภาพไม่ออกจริงๆว่าโมกับพ่อจะจากกันได้ยังไงจะตายจากกันตอนไหนไม่เคยคิดเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนอายุมากก็จริงแต่เขาเป็นคนแต่งตัว
อืม
เราก็จะไปมองว่าเขาเนี่ยไม่แก่
แข็งแรงตลอด
แข็งแรงตลอดซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าข้างในเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยง่ายแล้วเขาก็71แล้วแล้วมันไม่ทันตั้งตัวโมแบบโหมะเร็งมามะเร็งเสร็จปอดรั่วปอดรั่วเสร็จเข้ากระดูกโหโมรับไม่ได้แล้วโมลงไปหาพ่อบางทีโมลงไปไม่ได้จริงๆนะไอ้ 30% แบตเตอรี่ที่ชีวิตโมเหลือลงไปปุ๊บโมเห็นพ่อนอนแบบ ผอมแบบติดกระดูกแล้วอะแล้วบางทีพ่อร้องไห้โอดโอยอย่างเงี้ยโมวิ่งขึ้นบ้านเลยอะ โมจะร้องไห้ให้เขาเห็นไม่ได้จริงๆลูกก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้โมหายดีแล้วก็คุณเบิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่ทำให้โมหายดีแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนๆแม่บ้านผู้จัดการคนข้างๆตัวโมญาติโมคือดีหมดเลย
ตอนออกจากกระท้อนมาพี่หยุดร้องเพลงเลย7 ปี
อืม
ไม่รับงานเลย7 ปี
เพราะว่า
คือพี่ป่วย
อ๋อ
คือพี่พอพี่ป่วยเป็นเนื้องอกในมดลูก
เดี๋ยวนะเหตุผลของการหยุดและออกจากวงกระท้อนเพราะป่วย
จริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุตอนที่ป่วยเนี่ยก็คือมีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงแต่ว่าพี่ป่วยเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่อ่ะฉีดมอร์ฟีนเข้าเส้นเลือดอ่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปร้องเพลงได้ทำงานได้แต่ว่าไอเนื้องอกในมดลูกพี่อ่ะมันกำลังจะแตกคือมอร์ฟีนมันเอาไม่อยู่มันฉีดแล้วพี่ยังปวดอยู่
เดี๋ยวก่อนนะพี่ไม่เลือกผ่าตัดเอาออกแต่พี่เลือกจะระงับความปวดแล้วก็ไป
ใช่ฉีดมอร์ฟีนแล้วไปร้องเพลงไป
ร้องเพลง
ฉีดเอง
ทำงาน ไม่ไปหาหมอโรงพยาบาล
โอ้โหมันอันตรายมากแต่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นอ่ะ
แต่ คือเราปวดจนไม่ไหวอะแต่หมอเขาก็ฉีดให้เพราะเรารู้เราต้องไปทำงานไงทีนี้เขาก็บอกว่าเขาขอตรวจแบบอย่างละเอียดนะตอนนั้นก็บอกหมอว่ารับปากว่าเดี๋ยวไปงานเสร็จเราจะกลับมาตรวจ
ค่ะ
แต่วันนั้นน่ะมันเราหมดสติเลยปวดจนเราหมดสติ
โอ้
แล้วเขาก็เลยเอาแอดมิดเข้าโรงพยาบาลแม่ก็แบบหาโรงพยาบาลไหนไม่ได้เพราะว่าเราเคยมีประวัติอยู่โรงพยาบาลนี้อยู่แถวเส้นแพงเลยอ่ะก็เอาเข้าโรงพยาบาลนั้นด้วยความที่แบบตกใจเห็นเราหมดสติไปอ่ะส่งเข้าโรงพยาบาลนั้นพี่อยู่ ICU ประมาณ 3-4 วัน 400,000 บาท
โอ้โหในยุคนั้นเนาะ
ใช่
ตายละ
โดนค่ารักษาพยาบาลไป 400,000 บาทแต่พี่มีเงินเก็บอยู่ประมาณ100,000แล้วหมอก็มาถามมาแจ้งบินอย่างเงี้ยทุกวันน่ะปกติเวลาป่วยเขาจะต้องแจ้งบินรายงานทุกวันเนาะพอเห็นบินแล้วแบบอยากตายไปเลย
ค่ะ
<laughs> ไม่อยากออกจากโรงพยาบาลมาวันหนึ่งเนี่ยเราอย่างที่เข้าโรงพยาบาลหมอผ่ามดลูกปั๊บหมอบอกว่าเอาไว้ไม่ได้ละเพราะว่ามดลูกพี่มันเป็นเหมือนฟองน้ำที่มันยุ่ยอะ
ค่ะ
อืม
ฟองน้ำที่มันเป็นผงๆเห็นไหมฟองน้ำล้างจานเนี่ยเป็นผงๆอะมดลูกพี่เป็นอย่างนั้นหมอบอกต้องตัดทิ้งทั้งยวงพี่ยังไม่สามารถมีลูกได้ตั้งแต่พี่อายุ30ต้นๆ
อืม
หนูตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่อยู่กรุงเทพหนูก็เลยเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อไปสร้างบ้านที่อ่างทองที่มีข่าวเมื่อประมาณปีที่แล้วที่หนูสร้างบ้านเสร็จและหนูกะว่าหนูจะอยู่อ่างทองแต่พอเวลาหนูกลับไปอ่ะอ่างทองบ้านหนูเนี่ยประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งคือเงียบมากๆและหนูเปิดแก๊ปอ่ะเพื่อจะหาซื้ออาหารกินอ่ะแก๊ปไม่รู้จักสถานที่ที่หนูอยู่อ่ะ
เงียบปิดเลยต่างจังหวัดอะเนาะ อ๋อ
แล้วทุกอย่างก็เงียบไปหมดจนหนูเป็นเด็กที่ โรคจิตกังวลอ่ะหนูเป็นเด็กที่หนูรู้สึกว่าหนูต้องมีภาระรับผิดชอบพ่อแม่นะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะคิดวนๆๆจนหนูรู้สึกว่าหนูเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอะถ้าหนูอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
มันเงียบเกินไป
เงียบมากๆเลยค่ะ
ก็เราก็เคยอยู่อ่ะทำไมถึงอยู่ไม่ได้คะ
ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดอย่างนั้นแหละเพราะเราถึงได้ไปสร้างบ้านหลังนั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้เรากลับไปมันไม่ได้จริงหรือด้วยงานเราทุกวันนี้เราอยู่ใช่ไหมคะเราแบบอยู่กรุงเทพเนี่ยงานเราทุกวันทุกวันทุกวันแต่พอเราไม่มีงานอยู่กรุงเทพเรายังมีเพื่อนมีฝูงยังมีไปนู่นไปนี่แต่อ่างทองมันไม่มีเลยแล้วมันก็เลยเงียบแล้วอยู่ไม่
อืม
อืม
ได้
คือเคยเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนเขาเป็นเด็ก alert อ่ะ
ใช่ใช่
เขาเป็นคนทำอะไรจริงๆพอได้อยู่ในที่ที่มันเหมือนปิด
อ่ะ
เหมือนไฟดับอ่ะ
สวิตช์อย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
เหมือนไฟดับแล้ว
ต้องทำอะไรต่อวะ
แต่
ลนลาน
มันต้องหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่ไม่ได้นะทีนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยกลับไปอยู่ไม่ได้เลยหรอไม่ใช่นะคะ
นานๆทีก็ไป
2-3 วันเนี่ยหนูอยู่ได้แต่ถ้าให้อยู่ใช้ชีวิตอยู่หนูอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเงียบมากแล้วมันเหงาแล้วมันหลายอย่างหรออาจจะเป็นโรคมันอาจจะไม่ได้ซึมเศร้าหนูว่าน่าจะเป็นไบโพล่ามากกว่าเพราะหนูเป็นเด็กที่เวลาหนูเศร้าหนูก็เศร้าสุดแต่คนเนี่ยจะเห็นในมุมที่จ๊ะเนี่ยร่าเริงแต่เวลาหนูเศร้าหนูก็อยู่คนเดียวหนูร้องไห้อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่หนูไม่มีเรื่องเครียดอะแต่หนู
อ่า อืม
โอ้
ร้องไห้
แล้วร้องไห้เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้หนูเครียดอะไรของหนูก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความรู้สึกข้างในที่บางที
มีอะไรต้องเครียด
ใช่บางทีมัน
บอกเป็นข้อไม่ได้เวลาเครียดอะไรแต่มันเหมือนมันเหนื่อยแล้วมันก็พรวดออกมาอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ หนูก็จริงๆแล้วหลายคนก็เป็นห่วงคนรอบข้างเป็นห่วงให้ไปหาหมอก็ไปหาหมอมาแล้ว
แล้วหมอว่า
หมอก็ให้ยามาคือมันเหมือนแบบว่าสมองหนูอะทำงานตลอดเวลาจนวันไหนถ้าหนูไม่หลับเนี่ยหมอก็ให้กินยาจนทุกวันนี้หมอสั่งให้กินทุกวันเลย
มันเป็นเรื่องสำหรับพี่อ่านมองว่าจริงจังเหมือนกันนะ
อืม
เราก็ต้องดูตัวเองดีๆเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ไม่เคยคิดแบบอะไรที่มันเลวร้ายมากๆแค่นอนไม่หลับแล้วก็จะคิดไปวนไปว่าเฮ้ยคิดวนๆแล้วก็ร้องไห้มาเองอะไรแบบนี้
อ่า เออแต่ว่าในที่สุดอะพี่ว่าต้องหาสาเหตุแล้วแก้ไขจากตัวเอง
ทุกวันนี้นอนฟังธรรมะเลยพี่
ดีนะเพราะว่าไม่อยากให้ไปใช้ยาให้
แล้วก็หลับไปเอง
จริงๆเห็นด้วยเห็นด้วย
หลับตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์